อันยังฮาซิโอพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่ง ซึ่ง map นี้มันไม่เหมือน map แนวซุดบาส อันเก่านะ แนวซุดบาสอันเก่า มันเป็นแนวเหมือนแบบวิ่งตรงไปใช่ไหม อันนี้คือวิ่งตรงไปนะ วิ่งแบบไปซุดบาสใช่ไหม ไม่ไปซุดบาสใช่ไหม คือแบบนี้ ไม่วิ่งซูดบาสนะฮะ คือเน้นกระโดดมากกว่า เพราะว่ามันเป็นจากแนวนอนเป็นแนวตั้ง แล้วเหมือนจะมีอันนี้ประตูวาร์ปแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นจาก รอยเป็นจากที่เก็บ เหมือนแบบรองเท้าอ่ะ เป็นจาก รองเท้าเป็นเหมือนแบบเสียง เหมือนแบบแสงสี เสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ได้สูงสุด 20 คน เราหาคนน้อยๆก่อน เจอ2คนน่าจะเล่นได้อยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ดูแบบอันนี้ดี มันมีประตูให้เราแบบเร็วๆ อันนี้ประตูพื้นที่น่าจะให้เรากระโดดสูงปะ อ๋อ นี่ไง มันมีให้ขึ้นอย่างนี้ อุ้ยดีอ่ะแบบนี้ มันมีให้เรานี้ด้วยโลกของ อ๋อ สนะ มันมีสนะเป็นมงกุฎ อันแบบนั้นเป็นสนะเหมือนแบบเป็นถ้วยรางวัลมากกว่า แล้วเรา อันนี้เราเล่นนอกรอบนะ ดูข้างบน เนี่ย มีการเกิดใหม่ มีการเกิดใหม่ด้วย ตรงนี้การเกิดใหม่ ถ้าใครอยากจะเกิดใหม่ก็มาเกิดตรงนี้ แล้วทำการทิ้งชื่อแมปไว้ให้นะ
ถ้าหากวันใดหัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา ที่การอาสาเพื่อแงลูกเต้า ด้วยเจ้าเอสาน้องปี แม่ห่างไอ้กะสิเอา เรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้ายินดีฮับเอาแม่เจ้ามีโบ เอาเถิบเถิบเถิบ
กระเป๋านี่ก็เหมือนกัน นะคะ ก็ไอ้นี่
ต้านทานไม่ไหว ชุดนี้เยอะสาวสาวน้องสาวจำทีมงานแล้วกันครับผมน้องป๊อปชนิตาอาโดนสาวแล้วกัน
กับ เมื่อกี้เราเปิด เพลงแต่สายโทรศัพท์มัน ไปโดน ไป เสียงอื่น
เขื่อนลำเปาวผู้บ่าวได้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็นลองลอยแล้วหัวใจน้องข้างกระเด็นใส่น้ำตาเช็คตะเวนสวยงามเด็ดแต่ใจน้องต้น สวงหนุ่มเมืองดำดำไอ้ดำไม่ช้ำดวงแดงไอ้นั้นไปแค่สาวไม่อุ่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักเต็มดวงน้ำตาเศร้าเธอจึงลวงไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปาไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำ
เราก็มาเปิด ตรงนี้ได้ และ มันคือที่กดสัตว์เลี้ยงนั่นเอง
เปา
ไม่ธรรมดา มันมีไม่ โอ้โห เกล็กซี่น่าจะยาก น่าจะกว่าจะได้แบบ
จ๋าฝากลำปาพี่ฝากละไอฮักที่เคยไม่สบตาก็ควบไปฟังความไอเบาเลยเศร้าเมื่อเจอเลยเยอะเกินคนเดียวแต่ตะเลียวหาใช่บอกป้าหาดอก
ยากสุดปะ น่าจะยากสุด
การกรกาศคอกแก้วได้
มั้ง
การกรกาศคอกแก้วได้ถึงใจไอบ่จะเลยนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยดอกก็ไม่เคยสายตาส่วนเลียน
โอ้พอใส่สัตว์เลี้ยงโอ้โห เดี๋ยวลองดูกระโดดดิ
ฮักเดียวนั้นบอกคืออายอยากจะตายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันไปแต่สูหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี พี่ขาเรือให้ทีบางดีบางหัวไปฟังความไอเบาเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นความเอาพลังอายก็ยังตัวหาบ่มีปากเป็นทางเดือเสลาบันใจต้นเป้าตัวกับแรงว่าสอยตัวเขาบันมาหาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตาน้ำเลยเลียดอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า การกรกาศของแนวได้การกรกาศของแนวได้
โอ้โห
ถึงใจไอ้บ่จะเลยนุ่มเนื้อหรือบ่บังเลยดอกคอไม่เคยสายตาสเลน
สวรรค์พื้นที่เมฆ
ฮักเดียวนั้นบอกคืออายอยากจะตายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันไปแต่สูหรือว่าบุญของเราบ่มีหรือว่าบุญของเราบ่มีหรือไอ้ให้ทีบางดีบางหัวไอ้ให้ทีบางดีบางหัวไปฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนฮักเริ่มต้นความกลางพลังอายก็ยังตัวหาบ่มีปากเป็น
อะไรอะ ระวังกลุ่ม เดี๋ยวค่อยเข้าแล้วกันกลุ่ม
ทางเดียวเสลบานใจทดเป้าตุกแรงก็ต่อให้ตัวของมันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่
เดี๋ยวค่อยเข้าตอนอัดคลิป เสร็จทีเดียวเลย
ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตาดังไหลเลียดอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า จวดจ้าสารต่อกระกันค่ะขอแล้วบ่แต่งจ้า พิเศษสุดคนมา
เกิดใหม่
มักหมอลำกระกันนะคะมักลองมักลำได้รอบนี้
อันนี้น่าจะอัปเกรด ตอนนี้ขอดูก่อนว่ามีอยู่8ใช่ไหม
เสียแรงที่น้องไม่รู้พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องอ่อนกอดข้างฟังเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลย
อัปเกรดกันไอ้นี่การแบบกระโดด
หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบข้างเคียงแล้วจึงไม่มา
อันนี้ แล้วก็การกระโดดแล้วก็ซุดบาส
นอกรังเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา
มันจะได้ว่า
บุญต่ำน้อยวาสนา
ได้แบบ ง่ายมาก
บุญต่ำคือโจกแกเนาะ
ไวด้วยไว
มันเจ็บอุราไปรักชาเดียว
ไว ไวแล้วก็ง่าย
เดียวบางนาของโตได้แม่
อ๋อเราต้องมีไอ้นั่นก่อนการชนะก่อน
ถ้าเป็นทำไมไม่มา พอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ โอ้ยเธอแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสัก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 เกผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีคอ มาขอแล้วคือเป็น
ให้เสียงจิ้งหรีดขออภัยด้วยนะเพราะว่าบ้านเรามันมืดเร็ว
อยากสั่งใจให้มันเป็นจินจิน
แล้วก็จิ้งหรีด
อดอมเก่งลายต้มโลดอายพัดว่าสงสารก็ไปมันพอพอจังสีสมใจเจ้าพัดพอเอาจากมาขอมามันเสียเหตุตั้งท่ามันไอดินละฟ้าบ่แล้วมิเฉยผู้ถูกเยอะมันได้เอาเหลือเจ้าไปเสียเหตุรอ
ร้อง โคตรดังด้วย
ได้สู่ขอ ยัง เสียงอาจจะมาเต็มรอยบันไดนะคะพี่น้องก็สาฟังเอาสักวันเด้อ เลี้ยวบางนางของโตในแวนแต่จะเป็นทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ บอยชนแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสัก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 เจ้ผู้ชายทุกรายตัวทุกคนสีคอ มาขอแล้วคือเป็นแนวไฟ มาขอแล้วคือเป็นแนวไฟ อยากสับใจให้มันเป็นจินจินอดอมเก่งละอายต้มโลดอายพัดว่าสมสารเอาไปมันพอพอจังสีสมใจเจ้า พัดพอเอาจากมาขอมามันเสียเหตุตักทามันไอดินละฟ้าขอแล้วเอาไม่เฉยผู้ถูกเยอะเลยมันได้เอาเหลือจะไปเสียเหตุรอ ไอ้สุขอ ยัง
มันมีระบุว่าเราอยู่ตรงไหนนี่ระบุข้างๆเลย
ละแสบหัวใจปานไป ที่ อายยืนถึงเวที
จะลองดูดิว่าถ้าเราอันนี้
บ่เห็นเจ้าตกใจว่า
มันจะเพิ่มให้เราไหม
อยู่ใส่นอสาวฟังลำ ขอเสียงสาวฟังลำหน่อยเลย
เราเพิ่ม
อยู่ใส่นอสาวฟังลำ
อุ้ย เพิ่มให้เราด้วยถ้าเราชนะเรา ไปอัปเกรดตรงนู้นอ่ะอุ้ยดี
ละนาเวทีบนนัดไว้ เห็นแต่แม่มากำลาน สาวห่างเครื่องมาเลยงาน ว่าเจ้าดี บอกถือ บ้า
เราต้องเปิดคนถัดไปอ่ะ
ขออนุญาตพ่อใส่กันได้ช่วงแรกแหกมาแล้วกันครับพี่น้องครับ
เปิด โอ้โห สูงอย่างนั้นอ่ะ
ยกพวกกลับมาชมกันบนบ้านน้อง
เพื่อนแบบไม่ว้าไปอ่ะ
วันนี้หน้าเวทีเหมือนมีก็อ่อนมา ไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมส่องมองหาเจ้าคงบ่มาเมืองลา หนีไปกับ
ทำไมเพื่อนไม่ว้าไปอ่ะ คือมีประตูไว้เพื่อ
เห็นลมหนาวภาษาบ้านบนนี้เป็น
แม่พื้นที่แล้วก็สวรรค์เนี่ยเราไว้ทำไมไว้ทำไมเพื่อ
หรือไม่
ทำไมไม่ว้าอ่ะเพื่อไปยืนเพื่อไปถึงแม่แล้วทำไมไม่ว้าไปอ่ะ
หมอลำเตาชุดดำเพิ่นบางบนบอกให้หนุ่มเพื่อชีวิตบ่สิได้ปองคนยาวออกหน้าเวทีเต็มที่ไม่มีมาลายเต้นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำหัวใจ
กูกับเพื่อนเนี่ยแหละตอนเนี้ย
แต่สาวฟังลำไอ้น้องที่มาช่วยดาหัวใจหมอลำ ตรอง เย็นลมต้องตาไปมองไปมองกลุ่มพอดีเย็นลมต้องตาไปมองไปมองกลุ่มพอดีหน้าเวทีมีสาวขอหยิบแปดแฟนโบเพิ่นนั่งนะ เห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากโก้หยอกแต่ก็หูอยู่ดอกว่าแฟนเท่เพิ่นเฮิงฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยลำเพื่อไปหมอลำ
โอ้โหอัปเกรดอีก
มาฟัง
ต่ออีกโอ้โห
ฟังคำน้ำเสียงลำลอง
โอ้ย
น้ำเสียงลำลองเป็นคำน้องขึ้นทอดแฟนเขาเห็นผู้สาวมาเที่ยวหน้า
เหนื่อย เหนื่อยกับการสู้นี่แหละ
ผสมรอยยิ้ม
เออ
แฟนน้องคงบ่ได้สมน้ำยำใดหัวใจช้ำ เกิดทอดสาวฟังลำ
จะได้กี่ตัว จะได้3จะเปิดอีกอันหนึ่งอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครในเอวเรา พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกับ เมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดลาเอาที่สบายใจ ไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดี เมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมานบอกมีความหวานบอกมีความสุขเป็นทุกทางนี้ให้ยอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังทำสิ่งดีๆที่ไม่มีต่อกันมา
เราหาที่จบคลิปก่อน
บอดพี่น้อง
โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปด้วยล่ะ บาย